วันนี้เราก็อยู่กับ map ร้านขายสัตว์เลี้ยง obby นั่นเอง ตอนนี้เราก็เข้ามาใน map แล้วนะทุกคน โอเค เฮ้ยมีคนเป็นมะพร้าวด้วย นี่ตัวเราอวบอ้วนเหมือนเดิมนะทุกคน ใช้วิชาชิดขอบ แล้วก็เข้าประตูไปเลย checkpoint ว้าเอือกเอือก เป็นไงล่ะ กลายเป็น ซาลาแมนเดอร์ดอง ฮึบฮึบเฮ้ยด่านนี้ไม่ยากเท่าไหร่ จึ๊บ เรียบร้อย ไปต่อกันเลย ก็คือห้ามโดนในพวกนี้เหรอ หรืออะไรอ่ะ อ๋อ ก็คือห้ามโดนไอ้นี้ ห้ามโดนไอ้สเปรย์เนี่ย โอเค เราไปเริ่มกันเลย เอามาเอามา อุ้ย เป็นไปได้ยังไง ที่เราเดินผ่านไปได้ เฮ้ย เมื่อกี้เราเดินผ่านไปได้ไกลมากเลยอะเป็นไปได้ไงอะ เฮ้ย มันกระโดดได้ปะ อ้าว กระโดดก็ไม่ได้ ทำไงล่ะทีนี้ อ่า ต้องใช้วิชาชิดขอบหรือเปล่า เนี่ย ขึ้นไปบนนี้ได้ไหม ติดเหรอ ติดเหรอ อ้วน อ้วนเกินไป อ้วน เฮ้ย ขึ้นมาได้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวนะ คือจะบอกว่าตอนนี้มันติดอยู่ ไง ติดตรงไอ้ขวดเนี่ย ไม่เป็นไร เราแอบอยู่ตรงไหนเนี่ย โหตาย ลงมาเถอะ อ่ะ เรียบร้อย เฮ้ย เรากระโดดแบบเขาดีกว่า ทั้งนั้นน่ะ โอเคมา ฮึบ ไปแล้ว อ่า ฮึบ ฮึบ เฮ้ย ได้แล้ว ว้าว เราผ่านมาแล้วนะทุกคน ต้องไปตรงไหนต่อเนี่ย อ๋อ ไปกดปุ่มข้างบน จึ๊บ แล้วก็กดตรงนี้ ทำอะไรต่อ มีอะไรให้ทำอีกไหม คือมันคืออะไรก่อน เดี๋ยว เรากดแล้ว เรากดหมดแล้วนี่ คือยังไง ต้องทำยังไง นี่เหรอ โอ้ย นี่ไง นี่เราเข้าท่อ เอา เอาทางนู้น ทางนู้น เดี๋ยวติด โอเค มา ทุกคนจะบอกว่าเราไม่เคยเล่นแมปแบบ หนีฆาตกรอะไรพวกนี้นะ มันเพื่อนเราบอกว่ามันเป็นแมปที่ให้วิ่งหนีอ่ะ แล้วก็ไม่เคยเล่นเหมือนกัน โอ้ แค่นี้เองอ่ะเอ๊ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เกิดใหม่มาแล้วครับคม ลุย ได้อยู่นะ อึ๊บ ไม่ได้กากขนาดนั้น โอเคมาแล้ว checkpoint ไปทางไหนต่อครับผม แปะเรียบร้อย ลูกบอลหมาทุกคน สรุปก็คืออันนี้มันเป็นร้านขายหมาใช่ไหม เป็นร้านขายของเล่นหมาหรือเปล่า อ่ อุ้ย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 ได้อยู่ มาแล้วมาแล้วครบภูมิไปแล้วครับ checkpoint ต้องขึ้นบันไดคือขึ้นบันไดนี้เป็นสิ่งที่เบื่อที่สุดแล้ว อ่าอย่านะ มาแล้วมาแล้ว ฮึบโอเคยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ ทำไมมันต้องให้กระโดดแบบนี้ ว้ายอะไรนี่ คืออะไร คืออะไร
กระโดด
อ๋อมันต้องขึ้นเอ้าอะไรนี่ เอาใหม่นะ คือเมื่อกี้มันตกลงมาไง อ่าอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วไงต่อ เอ้า
กระโดด
ไม่ใช่ขอให้ขึ้นบันไดอ้าวอะไรนี่ ทำไมเออ ทำไมมันไกลขนาดนี้อ่าได้แล้ว ไม่ต่อ ไปไงอ่ะอ๋อกระโดดตรงนี้เหรอ ตามเพื่อนนะ อ้าวเรียบร้อยตัวแตก คือเขาให้ทำอะไรต่อนี่ เรียบร้อยครับตัวแตกอ๋อไปตรงนี้เหรอ คือยังไงอะ อ่า
อันนี้หรือเปล่า
นี่ไงใช่ไหม นี่มาแล้วไปทางนู้นต่อ
ลองยืดยืดยืดไปอ่ะ
มาแล้วมาแล้วอึ๊บโอเคได้แล้วได้แล้ว ว้าย ญี่ปุ่นหยุนปีญี่ปุ่นหยุนปีเกาหลีกี่เราเอ้าทำไมตัวลอยเอ้ย เป็นไปได้ยังไงเอ้าเฮ้ยเฮ้ยพี่เดี๋ยวใจเย็น โอเคเราไปกันต่อเรียบร้อยเป็นไงตัวแตกกลางอากาศไปเลย หัวโคตรใจเลยดูตูดดิ ใส่กางเกงในนะจ๊ะ ไปกันเลย เฮ้ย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 พี่ใจเย็นนะ ฮึบอ่าได้อยู่ ไปครับผม อ่ายังยังยังโลดยังโลดอ้าเรียบร้อย <laughs> ดูดิตัวลอยเฮ้ย เยี่ยมยอด เดี๋ยวขออีกสักครั้งหนึ่งในการแก้ตัว คือจริงๆวันนี้เราจะมีแขกรับเชิญแต่ว่าคือชวนไปแล้วแต่ว่าเขาไม่ยอมเล่นด้วยอ่ะ
ใครอ่ะ
ไม่เป็นไร ก็ เล่นคนเดียวก็แล้วกันเนาะว้าย เกือบไปแล้วพี่ ญี่ปุ่นหยุดพี่ อุ้ยนี่ไงนี่ไง อ่า checkpoint ญี่ปุ่นหยุดปี้ญี่ปุ่นหยุดปี้เกาหลีกี่แล้ว
เรากี่กี่เรา
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยทีเดียวโอ้ย มันมันคืออะไร ขนหมาเหรอ ญี่ปุ่นหยุนปี้ญี่ปุ่นหยุนปี้เกาหลีกี่เหลา <laughs> น่ากลัวเฟื่อเอ้มาเร็ว วิ่งเข้าปากมาไปเลย ตุ้ม วายตก checkpoint น้องอยู่บนกระดูกก่อนฮะ เฮ้ยนี่หัวใจหมานี่นะเฮ้ยสวยนะเนี่ยแบบนี้เขาค่ะเขาสร้างมาสวยนะเนี่ยโอ้ยตาย
อืม
เอานึกว่าจะเดินขึ้นไปได้นึกว่าจะกระโดดเกาะขึ้นไปได้ โอ้ย ญี่ปุ่นยุนปีญี่ปุ่นยุนปีโอ้ย ว้าวเอาอีกแล้วอีกแล้วฉันนึกว่าตรงนั้นมันเป็นอ้าว นึกว่าเป็นที่เกาะอีกแล้วไป checkpoint เฮ้ยทำไมคนนี้เขายืนอยู่เฉยอะโอ้ยเกือบตกแล้วเกือบได้เกิดไหม จึ๊บ อ่า ฮึบ ญี่ปุ่นยุนปีญี่ปุ่นยุนปีอ้า กระทักเอ้ยกระแทกใจเฟื่อ ไอตอนกระโดดเนี้ยลุ้นสุดแล้ว จึ๊บ ไม่ใช่อย่างเงี้ยละกระดูกมา กระดูกหมามีพิษ เอาเราจะกลับไปทางเดิมทำไมนี่ อย่างนี้ครับผม ลองดูไม่ได้โอเค <laughs> ตุเย่ เอ้ยนี่มัน สลาแมนเดอร์สับ สลาแมนเดอร์ สับนะครับผม
นู่นนู่นทางนู้น
ได้เหรออุ้ยบีมบีมเท่าถูกด้วยอ่ะ checkpoint ฮึบ ฮึบ
เรารู้ล่วงหน้าไงเบล
ทำไมในตัวในตัวหมามันเอา เป็นไงล่ะไปว่ามัน ตัวหมามันมีตาลายตารางด้วยเหรอ ฮึบ อ่า ตายแล้วบีม บีมขำติดคอเลยอะเฮ้เฮ้ ทุกคนบีมชอบบอกว่าสลาแมนเดอร์แล้วมันอ้วนอะมันอ้วนตรงไหนเนี่ยเห็นไหมไม่ได้อ้วนสักหน่อยดู
เดี๋ยวตัวอ้วน
เนี่ยโหดูดิ บูลลี่บูลลี่อะบูลลี่ตูดแล้วอะ โอ้ยอืมเป็นไงล่ะ สลาแมนเดอร์สลาแมนเดอร์สับ สลาแมนเดอร์บด ฮึบ ญี่ปุ่นยุนปี้ญี่ปุ่นยุนปี้ เกาหลีกี่เหลา
เรา
เกาเหลากี่หลีเฮ้ย
คือ
โอ้ยเป็นไงล่ะ
คือเกาเหลา
แต่เดน เดี๋ยวเราไปเล่นให้เสร็จก่อนเลยดีกว่ามาแล้วไปต่อกันเลย อันนี้มันคืออะไรอ่ะก้อนอาหารหมาละลายไม่ได้เหรอ เดี๋ยวแป๊บนะ ฮึบอ่า เหมือนมีกาวติดที่เท้า ว้าย
ขี้หมา
เฮ้ยมันคือขี้หมา มันเหมือนไส้กรอกเลยอ่ะ
ขี้หมา
พูดให้มันดีๆหน่อย โอ้ยนี่ก็ขี้หมาอย่างเดียวเลย ว้ายเอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบได้แล้ว
ขี้หมา
เป็นไงล่ะแลกกระจุย เราต้องเตรียมตัวตั้งแต่ตรงนี้ไม่งั้นมันเฮ้ยขี่มา ว้าว ว้าว อุ้ยได้แล้วไปเข้าลูกตูด เย้
อืมว่าแต่รู้ตูด
ออกมาแล้วครับผมไปตรงนี้ต่อ ฮึบอืมได้อุ้ยได้ยังไงอ่ะ โอเค อ่ามาแล้ว ชึบ
ไหนหนูอะ
เฮ้ยแป๊บเดียวเองแป๊บเดียวเองโอ้ย
ยังไม่ได้ดิ
เอา
อย่าลืมว่าต้องเขียนในนู่นนะ
นึกว่าจะตุยเอาคืออะไรอ่ะต้องไปทางไหนต่ออ๋อนี่ไง
อย่ามัวแต่ดูไอ้นู่น สนใจเรื่องเรียน
เข้ามาเลยโอเคได้แล้ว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 
เฮ้ยไปตำนู่นกันไป
โอ้ยโอ้ยทำไมมันเร็วขนาดนี้
ไปไปตำอยู่คนเดียวไป
ฮิ ฮิวเอาก็คือห้ามโดนรถเหรอ อ่ะเรียบร้อยโอ้เย่เลย ก็คือต้องผ่านในตรงรถนี่ไปให้ได้ ใช่ไหม ฮึบ ดูก่อนว่าไปทางไหน เดี๋ยวนะคือตรงเนี้ยมันยากตรงที่ว่าแบบเฮ้ย ว้าว น่ากลัวเฟอร์อะ นี่นี่ ฮึบ อ้าเรียบร้อยนึกว่าจะได้แล้วใกล้ได้แล้วเมื่อกี้ นิดเดียวเอง ไป เดินอันนี้ ญี่ปุ่นหยุดไม่ยอมล้าน ช่วยด้วย อืมมันน่ากลัวมากเลยนะดูศพเพื่อนตายอยู่ข้างหน้าเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวเล่นให้ได้เลยนะทุกคนนี้เราก็ได้ผ่านมาแล้วนะทุกคนด่านตรงนี้ นี่เลย อันนี้คืออะไร restart อ๋อก็คือเริ่มใหม่นะทุกคนก็ประมาณนี้นะทุกคนก็จบไปเพียงเท่านี้เลยบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย กูดูดู กรุดรุดนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เจอมา จะ ฉันก็ไฟ เธอใน เช้า กลัวสนาผู้ใด เนาะ ได้รักได้รู้ว่าเธอมันเป็นใครกันเนาะ ให้ใจว่าไม่บอกคนดีเธอ ตื่นมาก็เจอชงกาแฟ เธอในตอนเช้า